ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ติ๊กเปิดใจไม่ถึง2 เดือนเคลียร์หนี้หมด ยันไม่ขอเจอลูก ดราม่ายังไม่หมดแต่ติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่ตอนนี้ทำงานทุกอย่างทั้งรีวิวพรีเซนเตอร์ถ่ายชุดว่ายน้ำเซ็กซี่เพื่อเคลียร์หนี้สินกว่า 400,000 หมดภายในไม่ถึง 2 เดือนทำเอาชาวเน็ตยังไม่หายสงสัยหาเงินมาจากไหนในเวลาอันสั้น งานนี้ติ๊กบิ๊กบราเธอร์เลยวิ่งโร่มาขอเคลียร์ตัวเองในรายการแซบ108 โดยมีพิธีกรพัชเอิร์ก ช่วยกันยิงคำถามที่หลายคนสงสัย ลั่นขอโอกาสยันไม่กลับไปเล่นการพนันออนไลน์แน่นอน ตอนนี้หาเงินใช้หนี้นอกระบบหมดแล้ว เหลือที่ต้องเคลียร์คือทยอยคืนเงิน ใช้หนี้กับอดีตสามีหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์อย่างแน่นอนหนี้หมดแต่ไม่ขอไปเจอหน้าลูกในแบบนี้อีก เอาคือยังไงล่ะ งานนี้ทำเอาพี่พัชอานนท์และเอิร์กพรหมพรขอคุยสดแบบแยกกันถามไม่หยุด ตอนนี้ติ๊กบิ๊กบราเธอร์เปลี่ยนชื่อแล้วเพราะอะไร ค่ะ เปลี่ยนชื่อเป็นกนิษลิน พัชรภักดีโชติค่ะ ก็อยากเปลี่ยนชีวิตใหม่เลยอยากเปลี่ยนชื่อ ตัวจริงผอมลงอีกสวยขึ้นไม่ได้เศร้านะคะ คือตอนนี้ออกกำลังกายหนักมากค่ะ ไม่ได้เศร้าอะไรนะคะ ตอนนี้มีความสุขดีค่ะหนี้สินที่บอกว่าใช้หมดแล้วคือใช้หมดจริงหรือเปล่า เคลียร์หมดจริงค่ะ20%บาท เป็นหนี้คือ 460,000 บาทที่ติ๊กต้องใช้ดอกเบี้ย100ละ20 บาทใช้ไปแล้ว ส่วนก้อนที่ใช้ไปจริงคือ 600,000 บาท รวมดอกแล้วค่ะ เมื่อก่อนเคยให้สัมภาษณ์ไปรู้สึกตัวเองไม่มีความสุขเลย ตอนนี้ดีใจมากค่ะ มีความสุขที่ตัวเองได้ใช้หนี้หมดแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ยังมีหนี้อดีตสามีอยู่ อย่าเรียกว่าหนี้เลยค่ะ เป็นเงินที่ติ๊กมีความตั้งใจ ถ้าปลดหนี้ได้เมื่อไหร่ก็จะใช้คืนกับพี่หนุ่มทั้งหมดเป็นหนี้อยู่จำนวนเท่าไหร่ค่ะ ที่ออกเป็นกระแสตามข่าวไป ตอนนั้นมีกระแสแม้ประมาณ 900,000 บาท แล้วก็ไปกด ATM ขอไปดู ก่อนว่ามันเท่าไหร่จำไม่ได้ หัวเราะ พี่พศแย่งตอบ คือฉันรู้คือ 400,000 กว่าใช่ไหม เพราะเงินพี่หนุ่มมี 500,000 แล้วไปกดมา ค่ะใช่ค่ะ แต่จริงๆก็น่าจะมีเยอะกว่านั้นค่ะ ที่ไปกดได้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เคยใช้บัตร ATM พี่หนุ่มด้วยกัน ก็เลยรู้รหัสค่ะ แต่คือตอนนี้คือรู้สึกผิดไปแล้วไงคะ และต้องการแก้ไข แล้วตอนนี้ได้มีการแจ้งพี่หนุ่มไปหรือยังว่าเราต้องการใช้เงินคืน คือตอนนี้ติ๊กก็ได้แจ้งทางทนายพี่หนุ่มไปแล้วว่า ถ้าติ๊กใช้หนี้นอกระบบได้หมดแล้ว ก็อยากจะใช้เงินคืนพี่หนุ่มด้วย คือเราเข้าไปใช้ชีวิตเขาก็เหมือนเป็นตัวปัญหา ทางพี่หนุ่มตอบกลับมาว่าอะไรบ้าง ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาค่ะ ไม่เคยคุยอะไรเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว ตั้งแต่เลิกกันค่ะ มีแต่หนูที่ส่งเมสเซจไปค่ะ พี่หนุ่มเขาก็บอกให้เราคุยกับทนายเลย ตอนนี้พี่ทำงานอยู่ค่ะ เราก็เข้าใจค่ะพี่พศถามคือตอนนี้พี่อยากรู้ว่าเธอไปหาเงินมาจากไหนมาใช้หนี้ทั้งหมดภายใน2 เดือนได้ หนูนั่งคุกเข่าร้องไห้เดือนแรก ก็มาคิดดูว่าจะต้องทำยังไงถึงจะใช้หนี้ได้ด้วยตัวเอง และโอกาสที่คนจะให้คือมันน้อยมาก ไม่คุยกับใครเลย ก็เลยมาทบทวนดึงความสามารถของตัวเองออกมา ขายรีวิวทำอะไรก็ได้ ทำคิวบูหนูมีความสามารถด้านคิวบูก็เอาตัวเองมา เราอ้วนหลังคลอด ก็เลยเริ่มออกกำลังกายอย่างหนัก ทำรีวิวสินค้าเป็นคิวหลังบ้าน มีการขายสินค้าต่อให้กับลูกค้าด้วย ขายก็ได้เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาเงินไปต่อเงิน พอเห็นผลงานแล้วคนก็อยากมาจ้างต่อ scope งานเริ่มใหญ่ขึ้นได้เงินเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ถ่ายชุดว่ายน้ำด้วย รีวิวชุดว่ายน้ำได้อีก ก็ได้เงินเพิ่ม แล้วเอาเงินทั้งหมดที่ได้เนี่ยไปใช้หนี้หมดเลยค่ะ เก็บบันทึกไว้ทุกอันเลยค่ะ คิดว่าทำดีแล้วเดี๋ยวเงินก็ต้องมา ในที่สุดก็ได้มาจนเราใช้หนี้หมดภายในเวลา 2 เดือนกว่าๆ พี่พศยิงคำถามต่อที่บอกว่าเธอไม่ยอมเจอลูกแล้วคืออะไรสร้างภาพหรือเปล่า ไม่ได้สร้างภาพเลยค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ ไม่เจอลูกคือทรมานมากเลยนะคะสำหรับคนเป็นแม่ คือติ๊กไม่อยากไปเจอลูกในที่ที่นั่นแล้วค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เอื้ออำนวยให้กับลูกเลยค่ะจริงต้องขอขอบคุณมูลนิธิก่อน เพราะหนูเป็นคนเรียกร้องอยากเจอลูก ทางมูลนิธิเป็นหน่วยงานกลางทำให้หนูได้เจอลูกค่ะ เป็นสถานสงเคราะห์แม่และเด็กค่ะ แต่คิดว่าที่นั่นไม่เหมาะที่จะเจอลูก หนูก็เลยอยากได้แจ้งอยู่ที่จะเจอลูกที่นั่นค่ะ ที่จริงสำหรับคนเป็นแม่ก็อยากเจอลูกที่อื่น อยากพาลูกไปเดินเล่นทำกิจกรรมร่วมกันในที่อื่น แล้วเราก็รู้ตัวแล้วว่านี่เราเหลือเท่าไหร่ เราก็เลยแจ้งหยุดเจอลูกที่นั่น เพื่อที่จะได้ไปเจอที่อื่นแค่นั้นค่ะ แสดงว่าพี่หนุ่มต้องอนุญาตให้เราไปเจอลูกที่อื่นได้ คิดว่าพี่หนุ่มจะยอมไหม คิดว่ายังไม่ยอมค่ะ คงต้องไปถามพี่หนุ่มอีกที แต่อย่างนี้อาจต้องใช้เวลาเลยค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ ถ้าพี่หนุ่มอนุญาตให้เราได้ไปเจอลูกในที่อื่น หลังจากที่เราได้เคลียร์ตัวเองได้แล้วพี่พศถามคำถามสุดท้ายแล้ว เธอเลิกแล้วหรือยัง เลิกแล้วค่ะ สามารถเช็คได้เลยค่ะ ต่อไปนี้และต่อไปเรื่อยๆ จะไม่มีทางกลับไปเล่นมันอีกค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่ได้ติดค่ะ คือไม่ได้แค่มาจากในมือถือค่ะ คือบางคนให้งานเรา แต่ก็ยังมาชักชวนให้เราไปตรงนั้นตรงนี้อีกตอนนี้คำตอบเดียวคือไม่นะคะ ไม่กลับไปอีกเด็ดขาดแน่นอนค่ะ ถ้ามีงานที่อยู่ในวงจรแบบนั้นอีก ต่อให้เงินเยอะแค่ไหนก็จะไม่กลับไปทำอีกแน่นอนค่ะ สุดท้ายจริงๆ ติ๊กมีอะไรอยากฝากถึงพี่หนุ่มศรรามไหมงานนี้ หนูต้องกราบขอโทษพี่หนุ่มให้อโหสิหนูด้วย ในสิ่งที่ทำผิดตอนนี้ หนูก็อยากแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ หนูฝากแบบนี้แล้วกันค่ะ ขอบคุณที่ทำให้หนูรู้จักคำว่ากตัญญูจากข้าวและน้ำที่พี่เคยให้หนู ยามที่หนูแย่ คำสอน 12 ข้อที่พี่หนุ่มเคยส่งมาให้ตอนจีบหนู หนูพยายามทำมันทุกข้อให้ได้ตามที่พี่หนุ่มให้แนวทางหนูมา หนูมองถึงสิ่งที่ดีที่พี่หนุ่มเคยมีให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ